สบายดี สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวคนห้วยยาง มื้อนี้สาวคนห้วยยางก็อยู่นาสาวแพนเนาะ ออกมานาเพิ่น ออกมาก็ออกมาหาเก็บหมากพริกแล้วก็หมากเล่นหมากเขือเนาะ ออกมาสวนนาเพิ่น อันนี้ก็เป็นสวน อยู่สวนเพิ่นเลยเนาะตอนนี้ก็ได้ เราก็สิพากันหาเลาะเก็บ สาวคนก็บ่ได้มาสตานาสาวแพนแต่เหิงๆเลยเนาะ หาก็สิได้มาอีก มาเก็บหมากพริกกับหมากเล่นหั้นแหละ สวนเพิ่นก็โอ้ยคักอีหลี หมากเล่นก็สุก ทางหลัง สาวคนมาตอนน่ะแม่นยังบ่ได้ ยังบ่ได้สุกเนาะหมากเล่นก็ได้ ก็บ่ได้มาแต่โดนๆแหละ มาก็มาตอนแดดๆเนาะตอนนี้ก็ได้ แดดก็แรงแรง อืม นาเพิ่นคักอีหลี สวนแบบมีสวนครัวเนาะ เพิ่นก็ปลูกหลายหลาย ป่านนี้ยังบ่ได้เบิดอยู่ เราก็สิย่างเลาะเบิ่งก่อนจั่งสิเก็บ บรรยากาศ เป็นสวนอันนั้นก็เพิ่นปลูกหญ้าให้งัวเพิ่นเนาะ หัวข่า พาออกมาพากันออกมาเก็บผักเก็บหญ้าหั้นแหละ แต่เพิ่นยังบ่ได้ลงมาเก็บเนาะ เพิ่นยังอยู่เทิง ยังอยู่เทิงเถียง อื้อ คักเด้อนาสาวแพนนี่ บ่ได้มานาเพิ่นแต่เหิงๆแหละ จักว่าได้ฮอดเดือนแล้วบ่จักเนาะ สาวคนบ่ได้มานาสาวแพนนี่ โอ้ย คัก ถึงว่ามันสิแดดก็แบบแต่มันมีลมแบบวิววิววิวเนาะ คัก เราก็สิพากันย่างหาเก็บผักเลยเนาะ ก่อนสิเก็บก็สาวคนสิให้เบิ่งสวนหมากพริกเพิ่นก่อน บ่อนเพิ่นปลูกหมากพริก สวนอยู่นาเพิ่น ปลูกหัวข่าเป็นบักหลายหลายหนึ่งเนาะ ปลูกหญ้าให้งัวน่ะก็ได้ หมากพริกเพิ่นก็ดกเด้อ หมากเล่น ป๊าดโต สุกแดงอยู่เนาะ แซ่บได้หมากเล่นน้อยอันนี้ ใส่ตำข้าวปุ้น บะ เว้ามาแล้วน้ำลายไหล <laughs> โอ้ย ดกอีหลี พี้ อยู่พี้ก็มีอีก ข้างนี้ก็สิเป็นต้นมะฮุ่ง ต้นมะแขว้งน่ะเนาะ ผักเสริมก็มี มีผักคูอย่างเนาะนาสาวแพนนี่ โอ้ มะเขือ บดๆแดดๆอากาศมื้อนี้ มะเขือเพิ่น อืม เย็นคักอีหลี แดด แดดก็แดดบ่แรงปานใด อากาศดีแบบมีลมพร้อม ผัก สวนเพิ่นก็บักใหญ่ใหญ่หนึ่ง สาวแพนเพิ่นกำลังเก็บหมากพริก หมากพริกใหญ่ <laughs> ข้อย ข้อยยังบ่ได้เห็นได
เก็บไว้ใส่ เป็นที่แม่ผัก
เก็บใส่หยังเกาะ
เก็บมาเผื่อมันมีแนวผัด ผัดนั่นผัดนี่
อืม
เก็บเอาเด้อสาวโพดเอ้ย
โดย สาวขนก็สิเก็บหมากพริกเนาะบัดนี้
อันนี้ข้อยอันนี้
เราก็สิมาเก็บหมากพริกนำกันเลยเนาะ ดนดนมาเทื่อหนึ่งก็สิเอาผักหญ้าข่าขิงเพิ่นหลายหลายโลด สิเอาหมากพริก หมากเล่นเนาะ มะเขือแล้วก็สิหาเก็บผัก เก็บผักจักเล็กจักน้อย ยามใดมีแนวแกงใส่สาวขนก็สิเก็บเอาผักอีตู่ แนวเอาก็ได้ หมากพริกก็ดกคักอีหลี
ทำแต่มันเละนะ ตกม่วนๆ
แดดอยู่หักมันมีลมไคแหน่มื้อนี้ฮะ มื้อแต่เก่ามันมีลมเนาะมื้อนี้มีลมแหน่แดดแต่ก็มีลม
ตอนเช้ามัน ตามมัน
ยังมีลมแบบใบไม้ตีงอยู่เนาะ อยู่สวนนาสาวแพนพิเด้อมื้อนี้ มาเก็บหมักพริกนาเพิ่น เก็บเอาก็สิเก็บได้หลายปานใดดอกหมักพริกก็ สาวคนก็มีหมักพริกกินอยู่เนาะ น้าสาวเอามาให้มื้อน่ะก็หลายเติบ มีกินก็ญ้อนคนเอาให้หั้นแหละ <laughs> เอามาแต่บ้านไผ่
ไปนั่นน่ะสอนจ้ะ ตอนนี้มันสอนมันสอน
น้องแม่ข้อย น้องแม่ข้อย <laughs> เก็บเอาอย่างละหน่อย แต่คนก็สิไปเก็บเอา
บ้านมันจะมากคู่มักที่สมัยบ้านมันก็ได้
มะเขือ อือ เขาปลูกขาย หมากแข้งเพิ่นยังบ่มากเนาะ กำลังสิดอกหมากแข้งกะ แต่ยังบ่ได้มาก กินกับแจ่วปลา ยอด
เก็บซอยแบบพี่น้อง แดงอยู่
สาวแพนว่ามาเก็บซอยแหน่เนาะ พริกเพิ่นสุกหลายเลย คือสิหวานเนาะมะเขือนี่หั้นน่ะ
เอาไปต้มเนี่ย
เป็นตาแซ่บแบบหน่วยบักใหญ่หนึ่งก็บายเบิ่งอ่อนๆ คือสิแซ่บ
ร้อนสวยๆเด้อมันจะตุน
หวานจ่วยๆ <laughs> โพดว่าสิแซ่บเนาะหวานจ่วยๆ เจ้าของเพิ่นเว้า
ที่มันเอา
โอ๊ย แดดอยู่หั้นเย็นคักอีหลี อากาศดีเนาะ มะเขือเพิ่นก็บ่ได้ดกปานใดเนาะ แต่บักพริกดกดก งามอีหลี เป็นตากินแซ่บแซ่บ ได้มะเขือกับมะพริกแล้วเนาะ สาวคนก็สิเก็บเอาอย่างละน้อยอย่างละน้อย สิย่างไปเก็บเอาหมากเล่นเนาะบัดนี้ สวนเพิ่นผักมีครบคุอย่าง สวนครัว เราก็สิมาเก็บเอาหมากเล่นเนาะ หมากเล่นน้อย กินตำกระปุ่นใส่ตำบักหุ่งอิหยังนี่แซ่บได้อันนี้ ใส่หมากเล่นน้อยๆนี่ฮะ โอ้โห เราก็สิเก็บเอาเป็นแบบมันเป็นพั่วไผพั่วมันจั่งซี้เนาะ เก็บเอาหลายๆ เราเก็บกกนี่ก็ยังบ่ได้เบิดเนาะ เราก็สิเก็บเอากกละน้อย กกละน้อย ป๊อโต๊ะ ดกอีหลีนี่เนาะ แต่เก่าแฮ่งสิดกข้อยว่านี่มันอยากห่วงนะเจ้าว่าคือข้อยบ่ ป๊อ สาวแพนแต่เก่าดกกว่านี้อีกเนาะ ได้หลายเติบแล้วเก็บก็ได้ คักอีหลี มาเก็บช่วยสาวคนแหน่ <laughs> ไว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  เราก็สิเก็บเอาไปเรื่อยๆเนาะ เก็บแล้วก็สิพากันเมือแหละ บ่ได้มีหยังหลายเนาะ มื้อนี้ก็พาออกมาเก็บ เอาหมากพริกหมากเขือเมือกินเนาะ เพิ่นชวนมานาเพิ่น ดกดกส่ำนี้หากแต่อยากห่วงแล้วนี่ค่ะ ปกติสิดกกว่านี้ สาวคนก็เพิ่นมาแต่โดนโดนเนาะจนห่วงปะ เก็บกองไว้ บรรยากาศ ดี สาวแพนเพิ่นก็เก็บหมากพริกเข้าอกเข้าใจ ตอนนี้เนาะเราก็พากันเก็บแล้วแล้ว หมากพริก ได้ บักหลายหลาย เพิ่นก็ใจดีเนาะ <laughs> ชวนสาวขนมาเก็บเอา ผักอีตู่ อันนี้เป็นหมากเล่นกับหมากเขือเนาะ เพิ่นชวนมาเก็บเพิ่นใจดีมื้อนี้เนาะ
ดีทุกมื้อ
เอาเลยเนาะ คลิปนี้สาวขนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดสาวขนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวขนเฮ็ดคลิปอื่นอีก คลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี
สบายดี